หลายคนมองว่าคดีจำนำข้าวเนี่ยลากยาวมาถึง 7 ปี แต่ทำไมถึงมาจบเอาตอนที่ เป็นรัฐบาลนี้
ก็หมายถึงว่ามันมาจนสุดทางแล้วนะครับ มันก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้ แต่จริง ๆ แล้วมาจนสุดทาง หลังจากศาลตัดสินแล้วคุณยิ่งลักษณ์ไม่ไปฟัง
อืม
บุญทรง คุณภูมิก็ไปติดคุก อธิบดีทั้งหลายแหล่ข้าราชการก็ไปติดคุก คุณยิ่งลักษณ์ก็หนีไป ทีนี้เมื่อมีคนรับผิดทางอาญาแล้ว ทางแพ่งมันเกิดความเสียหายขึ้นในโครงการที่ผิดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่โครงการหลักนะ ที่ค่าเสียหายประมาณ
ค่ะ
35,000 ล้าน เขาก็จะ เก็บเงินกับคนที่รับผิดชอบไง ก็คือคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ตัวรัฐมนตรี 2-3 คนเนี่ยที่รับผิดชอบด้านนโยบาย จะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายในโครงการที่เกิดขึ้น ไม่ใช่โครงการหลักนะ โครงการหลักยังไม่มีการดำเนินคดี แต่ G2G นี่ดำเนินคดีเสียหาย 35,000 ล้าน
อืม
เมื่อ ศาลนี่สั่งให้บังคับคดี คุณยิ่งลักษณ์นี่ไปฟ้องต่อ ศาลปกครองกลางว่าคำสั่งบังคับคดีก็คือให้ยึดบ้านยึดทรัพย์สินอะไรพวกนี้ไปขายเพื่อชดเชยค่าเสียหายเนี่ย
ค่ะ
เป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ศาลปกครองกลางก็พิพากษาเห็นด้วย เมื่อเห็นด้วยเนี่ย เขาก็อุทธรณ์ไปที่ ศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองสูงสุดไม่เห็นด้วยกับศาลปกครองกลางบอกว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบทางแพ่ง เพราะมันเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ถ้าหากว่านักการเมืองทำผิดพลาด แล้วไม่ต้องรับผิดชอบเงินภาษีที่สูญเสียไปเนี่ย นักการเมืองในรุ่นต่อมาก็จะทำอีกไง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับท่านเข้าสู่รายการแตกประเด็นค่ะ อยู่กับดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกนะคะดำเนินรายการอย่างเช่นเคยค่ะ และรายการนี้ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆ ประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ที่สังคมกำลังจับตามองค่ะ มาพูดคุยกันที่นี่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ และอย่าลืมค่ะที่จะกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง 13 สยามไทยด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงประเด็นการเมืองอย่างเช่นเคยค่ะ และดิฉันนะคะอยู่กับคุณไทกร พลสุวรรณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองค่ะ
ครับ
คุณไทกรก็คือเรื่องของคดีจำนำข้าวของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็มามีส่วนเอี่ยวเกี่ยวข้องกันกับรัฐบาลปัจจุบันของนายกแพทองธารด้วย
ครับ
ณ ตอนนี้คุณไทกรคิดว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะจับตามองประเด็นอะไรยังไงคะ
คือในเรื่องของคนที่จะต้องรับผิดชอบ เรื่องค่าเสียหายทั้งหมด ซึ่ง ผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น ก็คือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นคนคิดนโยบายนี้ขึ้นมา รับจำนำข้าวทุกเม็ด ใช้เงินไป 900,000 กว่าล้าน
อืม
ขาดทุนไปทั้งหมดทั้งสิ้น 600,000 <laughs> หมายความว่า9 ล้านเศษนะแล้วขาดทุน
ค่ะ
600,000 นี่ยังต้องเก็บเงินภาษี ไปชำระหนี้โครงการที่ เกิดความเสียหายจากการจำนำข้าวนี่ตอนนี้ยังใช้หนี้ไม่หมดนะเหลืออยู่ 200,000 กว่าล้าน
อืม
นี่ต้องมีคนรับผิดชอบ
ค่ะ
นอกจากรับผิดชอบทั้งทางอาญา ยังต้องรับผิดชอบทางแพ่งด้วยในส่วนกรณีที่ รัฐมนตรี พาณิชย์ติดคุกไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวโครงการจำนำข้าวหลักนะเป็นโครงการ G2G ก็คือ ขายข้าวให้กับรัฐต่อรัฐแต่มันเป็นขายข้าวรัฐต่อรัฐปลอมจริงๆก็คือแอบไปขายให้กับเอกชนแต่ใช้คำว่า
อืม
G2G
อ
ที่ตัดืสินกันไปนะ
ม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดที่เกิด ขึ้นจากความจงใจของ รัฐบาล
อื
พรรคเพื่อไทยในอดีต
ม ก็คือเป็นความจงใจ เพราะว่าจะมีประชาชนบางส่วนเหมือนกันค่ะคุณไทกรคะที่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเขาทุจริตจริงๆกับอีกบางคนที่บอกว่าจริงๆมันเป็นแค่ข้อผิดพลาดของการบริหารงานในช่วงนั้นที่ผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจคุณไทกรคิดว่าควรจะคิดยังไง
คือ มันเป็นความจงใจในการทุจริต
อืม
เช่น จำนำข้าวทุกเม็ด
ค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เอาละเมื่อต้องการจะจำนำข้าวทุกเม็ดใช่ไหมครับ วิธีการทุจริตอธิบายแบบชาวบ้านเลยนะ เอาข้าวไปจำนำสมมติว่ามีข้าวอยู่5 ตัน กระบวนการทุจริตมันจะต้องร่วมมือตั้งแต่ลงสี โกดังเก็บข้าวเขาก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
เช่นมีข้าวจริง5 ตันแต่เขียนว่า10 ตันก็แบ่งเงิน5 ตันให้กับเกษตรกรอีก5 ตันก็เป็นสต็อกข้าวลมก็เอาไปแบ่งกันนี่มันเขาเรียกว่าโกงหน้าด้านๆนี่วิธีการที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
วิธีการที่สอง ก็เอาข้าวจาก กัมพูชาบ้าง ข้าวจากลาวบ้างมาสวมเป็นข้าวไทย ซื้อมา 6-7 พันก็มาจำนอง
อ
15,000 ก็ได้ไปประมาณ
ืม
10,000 หรือ 9,000 นี่ก็อีกวิธีการโกง วิธีการอีกวิธีการโกงหนึ่งก็คือ ถ้าเกษตรกรไม่ร่วมมือในการโกง ก็ บอกเกษตรกรว่าถ้าคุณจะจำนำ ในราคา 15,000 คุณต้องรับแค่ 11,000 หรือ 12,000 ลงสีแล้วก็ขบวนการทั้งหมดก็หักหัวคิว เอามา 3,000คืนประชาชน
อืม
12,000 เอามา 4,000 คืนประชาชนเจ้าของข้าวแค่ 11,000 เป็นอย่างนี้ครับมันจึงเกิดความเสียหายขึ้น
อ๋อกรณีที่คุณไทกรพูดมาทั้งหมดนี้คือที่เกิดขึ้นณตอนนั้น
ครับที่เกิดขึ้นครับ
จนมาถึงวันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วทั้งนั้นมันจะขาดทุน 600,000 ล้านได้ยังไง
อืม
เสียหาย600,000 ล้านเงินงบประมาณใช้ไป 900,000 กว่าล้านบาทเศษเสียหาย600,000 ล้านนั่นหมายถึงว่าเงินนี่ไปตกอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองโจรเนี่ยเกือบ600,000 ล้านนะครับ ไปตกถึงมือเกษตรกรเพียงแค่300,000 กว่าล้าน
อืม
นี่เห็นไหมครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันต้องมีคนรับผิดชอบสิมันจะปล่อยให้เป็นแบบ
ค่ะ
ไม่มีใครรับผิดชอบเลยได้ยังไง
อืมแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าอย่างข้าวในไทยก็มีเยอะมากๆอยู่แล้วที่รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบดูแลในเรื่องนี้แต่กลับไปซื้อ ของ
ไม่ค
ประเทศเพื่อนบ้านื
อพวกนั้นคือโกงคือ
โกง
ก็บอกแล้วว่ารับจำนำข้าวทุกเม็ดพวกนั้นก็ทยอยขนข้าวจากกัมพูชาเข้ามา ทยอยขนข้าวจากพม่าเข้ามาขนข้าวจาก ลาวเข้ามาแล้วก็มาสวมสิทธิ์เป็นข้าวไทยแล้วก็เบิกเงินไป
หาช่องทางที่จะกินเพิ่ม
คือปปช.เขาเตือนแล้วว่าขบวนการที่ทำในโครงการนี้มันละหลวม
ค่ะ อืม
เขาจึงสั่งให้ขอให้
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยยุติโครงการนี้เสียเพราะว่ามันเสียหายมาก แต่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ในขณะนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรจนกระทั่งตัวเองถูกคดีนี่แหละ5 ปีนี่ปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น
อืม
เป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดในฐานะนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ความล้มเหลวของนโยบายจำนำข้าวมันจึงส่งผลมาถึงปัจจุบัน
อืม
สมัยพลเอกประยุทธ์ในข้าวประมาณสัก ตันละ 12,000 13,000 เนี่ย เกษตรกรก็ด่าจะตายแล้วนะว่าทำไมข้าวราคาตกต่ำแต่มาทุกวันนี้
ค่ะ
รัฐบาลแพทองธารข้าวเกวียนละตันละ 5,000 กว่าบาท
อืม
เงินก็หายไปตั้งเท่าไหร่จาก 12,000 เหลือ 5,000 หายไป 7,000 บาทต่อเกวียนต่อตันนี่ไงเกษตรกรมันถึงเกิดวิกฤตกันไปทั่วหน้าอย่างนี้
ค่ะ แล้วอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่หลายคนมองว่าคดีจำนำข้าวเนี่ยลากยาวมา ถึง7ปีแต่ทำไมถึงมาจบเอาตอนที่ เป็นรัฐบาลนี้
ก็หมายถึงว่ามันมาจนสุดทางแล้วนะครับมันก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้แต่จริงๆแล้วมาจนสุดทาง หลังจากศาลตัดสินแล้วคุณยิ่งลักษณ์ไม่ไปฟัง
อืม
บุญทรง คุณภูมิก็ไปติดคุกอธิบดีทั้งหลายแหล่ข้าราชการก็ไปติดคุกคุณยิ่งลักษณ์ก็หนีไป ทีนี้เมื่อมีคนรับผิดทางอาญาแล้วทางแพ่งมันเกิดความเสียหายขึ้นในโครงการที่ผิดนะไม่ใช่โครงการหลักนะที่ค่าเสียหายประมาณ
ค่ะ ค่ะ
35,000 ล้าน เขาก็จะ เก็บเงินกับคนที่รับผิดชอบไงก็คือคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ตัวรัฐมนตรี 2-3 คนเนี่ยที่รับผิดชอบด้านนโยบายจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายในโครงการที่เกิดขึ้นไม่ใช่โครงการหลักนะโครงการหลักยังไม่มีการดำเนินคดีแต่ G2G นี่ดำเนินคดีเสียหาย 35,000 ล้าน
อืม
เมื่อ ศาลนี่สั่งให้บังคับคดีคุณยิ่งลักษณ์นี่ไปฟ้องต่อ ศาลปกครองกลางว่าคำสั่งบังคับคดีก็คือให้ยึดบ้านยึดทรัพย์สินอะไรพวกนี้ไปขายเพื่อชดเชยค่าเสียหายเนี่ย
ค่ะ
เป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ศาลปกครองกลางก็พิพากษาเห็นด้วย เมื่อเห็นด้วยเนี่ย เขาก็อุทธรณ์ไปที่ ศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองสูงสุดไม่เห็นด้วยกับศาลปกครองกลางบอกว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบทางแพ่ง เพราะมันเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ถ้าหากว่านักการเมืองทำผิดพลาด และไม่ต้องรับผิดชอบเงินภาษีที่สูญเสียไปเนี่ย นักการเมืองในรุ่นต่อมาก็จะทำอีกไงเพราะฉะนั้นมันต้องรับผิดชอบทั้งทางอาญา
อืม
กับทางแพ่ง ศาลปกครองสูงสุดก็เห็นไม่ตรงกันว่าจะต้องให้ชดใช้มันก็เหลือแค่ว่าให้ชดใช้เท่าไหร่วันที่22เนี่ยเขาก็จะมีมติกันว่าจะให้ชดใช้เท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ทีนี้ต้องถามว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้ค่ะมีการตัดสินว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้มีความผิด จะเป็นไปได้ไหมคะ
ก็เป็นไป ยากครับเพราะว่า ในทาง ปฏิบัติเท่าที่ทราบนะ เมื่อศาลปกครองกลางเห็นว่าคำสั่งให้บังคับคดีเนี่ย ไม่ชอบ
ค่ะ
เมื่อผู้เสียหายคือ ทางกระทรวงพาณิชย์และอัยการเนี่ยเขาก็ร้องไปที่ศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าต้องมีผู้รับผิดชอบด้านทางแพ่ง ต้องชดใช้ค่าเสียหายเมื่อสองศาลให้เห็นไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ไปสู่ที่ประชุมใหญ่ ของศาล ปกครองทั้งหมด ที่ประชุมใหญ่ก็ถกเถียงกัน ก็เห็นว่าเรื่องนี้ต้องมีผู้รับผิดชอบทางแพ่งจะต้องไปบังคับคดีจะบังคับได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องนึง นี่ก็ต้องมา ถึงคำพิพากษานะเพราะมันเป็นความเห็นของเสียงส่วนใหญ่ถ้าออกว่าไม่ผิดเลยเนี่ยโอ้ยากครับ
อืม อืม
มันก็ขาดความน่าเชื่อถือไป
ค่ะแสดงว่าถ้าจะมีการชี้ว่าไม่ผิดเพื่อที่จะมีโอกาสล้างมลทินให้กับตระกูลชินวัตรก็ เป็นไปไม่ได้แล้ว
เมื่อมีความเป็นไปได้แต่ถ้าทำอย่างนั้นมันจะยิ่งจะเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมว่าประเทศนี้ไม่มีความยุติธรรมกฎหมายไม่มีความศักดิ์สิทธิ์กฎหมายบังคับได้เฉพาะบุคคล
ค่ะ อืม
ไม่ได้บังคับกับคนทั่วไป
อื
ไม่เกิดความเท่าเทียมกัน
ม ค่ะแล้วก็มีบางคนค่ะที่มองว่าคดีเนี้ยที่ถูกหยิบยกมาจัดการตัดสินกันในช่วงเนี้ยมีการวางแผนมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งในปี 2566 คุณไทกรคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันไหมคะ
ถ้าจะคิดแบบทฤษฎีสมคบคิดก็คิดได้แต่จริงๆจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะเรื่องนี้มันก็ยื้อมานานแต่ว่าบางครั้งนี่มันมาสุดทาง
ค่ะ อืม
ในเวลาหนึ่ง บางเรื่องบางกรณีหรือทุกๆกรณี มันจะช้าจนกระทั่งประชาชนเนี่ย รู้สึกว่า ความยุติธรรมถูกละเลย แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันเกิดเรื่องบางเรื่องหรือหน่วยงานบางหน่วยงานเร่งรัดมา ให้เกิดความยุติธรรมทุกๆหน่วยงานก็จะเร่งกันหมด มันก็เป็นไปตาม จังหวะเวลาว่ามันถึงเวลาแล้วที่ เราต้องคืนความยุติธรรม คืนกฎหมายให้กับประเทศของเรา ซึ่งผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องการวางแผนนะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาที่ทุกฝ่ายจะต้องฟื้น ความยุติธรรมฟื้นความน่าเชื่อถือของ คำพิพากษาให้เกิดขึ้นจริง
อืมแสดงว่าในคดีนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะทำให้เห็นความเป็นกลางของตุลาการ ความชัดเจน
ถ้าศาลไม่เป็นกลางนะ
ค่ะ
ศาลเอียงข้างประเทศของเราก็จะไม่ต่างจากประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ศาลโคลัมเบียเอียงศาลเม็กซิโกเอียง มันก็ ถูกปกครองด้วยระบบพรรคพวก
ค่ะ
ถูกปกครองด้วยระบบ ธนบัตรธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตย อำนาจอธิปไตยขึ้นอยู่กับธนบัตรขึ้นอยู่กับเงินอย่างนั้น มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อพี่น้องประชาชนเราจะมาพูดว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีการแยกอำนาจเป็น3ส่วนก็ไม่ได้ เพราะ ผู้ทรงอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่ประชาชน ผู้ทรงอำนาจที่แท้จริงคือธนบัตรก็คือเงินใครมีเงินก็คือคนกำหนดอย่างนั้นมันจะไปอยู่ได้ยังไงประเทศนี้
อืม
มันก็ต้องขายประเทศให้กับคนรวย
ค่ะ
ครับ
คุณไทกรมองว่าการที่มีการหยิบคดีขึ้นมาตัดสินในช่วงของรัฐบาลนี้เป็นการเอื้อประโยชน์อะไรให้กับทางรัฐบาลนี้ไหมคะ
ถ้าตัดสินออกมาเป็นบวกต่อรัฐบาลก็อาจจะมีในลักษณะว่านี่เห็นไหมจำนำข้าวไม่ผิดอาจจะพูดได้แต่ถ้าผลตัดสินออกมาเป็นลบซึ่งผมเชื่อว่า
อื ม
ผู้ที่รับผิดชอบทางนโยบาย ถูกเตือนจากปปช.แล้วยังทำให้
ค่ะ
ยังไม่ทำตามที่ปปช.บอกว่าโครงการนี้มันก่อให้เกิดความเสียหายอยากให้ยุติโครงการแต่ดันทุลังทำต่อ แล้วเมื่อมันเสียหายจริง มันก็ต้องมีคนรับผิดชอบ ดังนั้นนี่ถ้าผลออกมาตรงไปตรงมานะผมว่าไม่เป็นบวกต่อรัฐบาล ไม่เป็นบวกต่อ รัฐบาลคุณแพทองธารเพราะยังไงมันก็เป็นพรรคเพื่อไทยด้วยกัน
อ
และยิ่งคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็
ืม
เป็น คุณอาของนายกรัฐมนตรีด้วย
อืม แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นผลทางบวกหรือทางลบต่อรัฐบาลนี้ก็ตามเนี่ยคุณไทกรมองว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่น่าจะกลับมาในเวทีการเมืองได้แล้วใช่ไหมคะ
ด้วยตัวของคุณยิ่งลักษณ์เองผมว่าท่านก็ไม่อยากกลับหรอก
<chuckles>
และก็ด้วยสภาวะทางการเมืองไม่ว่าคำพิพากษาจะเป็นบวกเป็นลบ มัน จะเป็นการทำลายความชอบธรรมของพรรคเพื่อไทย มันจะเสียหายทั้งตัวคุณยิ่งลักษณ์เองเสียหายทั้งแพทองธารเสียหายทั้งพ่อของแพทองธารคุณทักษิณและกระทั่งเสียหายถึงวงวานบ้านเครือญาติพี่น้องที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องจำนำข้าวและสุดท้ายก็คือ ความเสื่อมของพรรคเพื่อไทย
อืม
ตัดสินว่าไม่ผิด พรรคเพื่อไทยก็เสื่อม เพราะคุณจะมองว่าไม่มีความยุติธรรม
ค่ะ
ตัดสินว่าผิดคนก็บอกนี่เห็นไหม ทำให้เสียหายแล้วต้องรับผิดชอบแล้วยังไม่รับผิดชอบอีก
อืม
ขณะนี้นี่ การบังคับคดีนี่ยังบังคับไม่ได้เลย แทนที่จะไปอายัดไว้ก่อนก็ไม่อายัด
อืม
ให้เขาชักย้ายถ่ายเททรัพย์สมบัติหนีไปเห็นไหมครับนี่ไม่มีผลดีเลยไม่ว่าจะออกเป็นบวกหรือเป็นลบ
ค่ะ อืมไม่ว่าทางใดก็ตามแล้วก็เป็นการสะท้อนไหมคะว่าเรื่องคดีเนี้ยไม่ใช่แค่ความผิดของตัวคุณยิ่งลักษณ์แต่ว่าก็รวมไปถึงทั้งระบอบทั้งตระกูล
ใช่ครับมันเป็น กระทั่งภาคการเมืองอ่ะที่สมคบคิดกันที่จะทำนโยบายที่มันเป็นอันตราย
ค่ะ
ต่อความมั่นคง ทางเศรษฐกิจของประเทศและสูญเสียมากมาย9 แสนล้านนะท่านพิธีกร มันเกือบ1 ล้านล้านนะ
ค่ะ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีของประเทศเราเนี่ยประมาณ3 ล้าน 5 แสนล้านบาทนี่สูญเสียเสียหาย6 แสนล้านมัน เกือบ3เกือบ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณรายจ่ายนะ มันยากอ่ะแล้วเงินที่เราจะต้องใช้หนี้ ดอกเบี้ยด้วยป่านนี้กี่ปีแล้วที่เสียหายในตั้งแต่ปี 57ปีนี้นี่11
ค่ะ
ปีแล้ว
อือฮึ
เรายังชำระหนี้ไม่หมดแทนที่จะเอาเงินที่มันเสียหายไป6 แสนล้านนี่ไปพัฒนาประเทศโหป่านนี้นี่ ชีวิตของพี่น้องประชาชนสวัสดิการของผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปหรือแม้กระทั่งสวัสดิการเด็กๆนี่ถ้าเอาเงิน6 แสนล้านที่มันสูญเสียไปนี่มาใช้ในเรื่องนี้นี่ผมว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนมากกว่า
จริงๆจะใช้คำว่าโกงหนึ่งยุคสมัยทำให้ประเทศล้าหลังไปอีกหลายสิบปีได้ไหมคะ
ใช่ครับ ใน เงิน6 แสนล้านนี่นะ แล้วมาต้องมาจ่ายดอกเบี้ยอีก ประมาณเท่าไหร่ ก็ไม่ต่ำกว่า8 แสนล้าน เงินเกือบ1 ล้านล้านนะครับ เกิดจากความผิดพลาด ของการทำนโยบายที่ไม่รอบคอบและ ถูกเตือนแล้ว แต่ก็ยังดันทุลังต่อ
G2G ผิดแน่นอนค่ะ
มันก็ผิดสิครับถ้าไม่ผิดมันจะเสียหายไงคือมันมีการฟ้องร้องดำเนินคดีเป็นหลายพันคดีนะในโครงการนี้นะมี
แล้วโครงการหลักล่ะคะ
พวกลงสีถูกฟ้องเป็นร้อยๆลงสีแต่ว่าคดีมันก็ช้า
อื
เหมือนเต่าคานเนี่ย
ม อื
<laughs>
ม
มันหนักกว่าเต่าเดินว่าช้าแล้วคดีจำนำข้าวเนี่ย
ค่ะ
ช้าเหมือนเต่าคานนี่ก็ต้องไปเร่งเรื่องราวทั้งหมดมันอยู่ในปปช.ก็ต้องเร่งปปช.ให้ดำเนินการโดยเร็วไม่ใช่เอาแต่เรื่อง
อืม
G2G มาไอ้เรื่องจำนำข้าวที่เสียหายทั้งหมดเนี่ย600,000 กว่าล้านนี่ต้องเร่งเอาคนผิดมาลงโทษ คนในขบวนการทั้งหมดตั้งแต่ เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์เจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้า โกดังเก็บข้าวลงสีต่างๆพร้อมกับนักการเมืองที่ได้ผลประโยชน์ทั้งหมดพวกที่ไปกว้านมาหัวคิวนักการเมืองในพื้นที่ก็มีระดับสสที่มีอิทธิพลเช่นในสุรินทร์ใน จังหวัดที่ปลูกข้าวเยอะๆเนี่ยหรือว่าแถวพิจิตรนครสวรรค์ที่มัน
อืม
ทำตัวเป็นขาใหญ่และกว้านเอาข้าวทั้งหมดมาจำนำแล้วก็เอาเงินไปแบ่งกันเนี่ย
ซึ่งนี่คือการโกงโดยนโยบายมาจากส่วนกลางไปจนถึงท้องถิ่น
ครับ ถูกต้องครับร่วมมือกันเป็นกระบวนการ
ขอโทษนะคะคุณไทกรนี่คือขนลุกแล้วเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้ว มันเป็นการโกงแบบทุกแขนงทุกแผ่นดินแบบทุกจุดทุกหย่อมหญ้า
โกง600,000 ล้านนะครับ สมัยก่อนเราบอกว่าโกงหนักกับสนามบินสุวรรณภูมิ จาก 70,000 ล้านเป็น 110,000 ล้านอันนี้มันเพิ่มขึ้นเป็นแค่ 40,000 ล้านนะ
โอ้
อันนี้โครงการจำนำข้าวนี่600,000 ล้านนะไม่ได้เกี่ยวกับ G2G ที่ติดคุกไปนะครับ600,000 ล้าน
เอาละค่ะคุณไทกรค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับฟังกันณตอนนี้นะคะนี่คือ เรียกว่าวิกฤตนะคะที่มันเกิดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยถอยหลัง ตามใครไม่ทันเลยเดี๋ยวใน โอกาสต่อไปนะคะเราจะได้มาพูดคุยต่อยอดกันในเรื่องประเด็นนี้นะคะแต่ทุกท่านอย่าลืมค่ะที่จะกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของทางช่องกับน้ำก้านตองนะคะกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะส่วนในช่วงนี้ค่ะทั้งใบเฟิร์นและคุณไทกรค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะที่นี่กับรายการแตกประเด็นค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ